การขนส่งระบบราง Rail Transport เป็นการขนส่งผู้โดยสารหรือสินค้าด้วยยานพาหนะที่วิ่งไปตามราง การขนส่งระบบรางเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโลจิสติกส์ ซึ่งเป็นการเพิ่มความสะดวกให้กับการค้าระหว่างประเทศ และการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจในหลาย ๆ ประเทศ โดยทั่วไปแล้ว รางรถไฟจะประกอบไปด้วยรางสองรางคู่ขนานกันไป ปกติจะทำมาจากเหล็กกล้าแล้วหนุนด้วยไม้หมอน ซึ่งไม้หมอนจะช่วยรักษาระยะห่างหรือความกว้างระหว่างรางทั้งสองข้าง ซึ่งจะมีความแตกต่างกันไปแล้วแต่ในแต่ละประเทศ และเพื่อการรักษาบางประเทศก็จะใช้ไม้หมอนชนิดไม้ และในบางประเทศก็จะใช้ไม้หมอนชนิดคอนกรีตแข็ง ข้อดี ข้อเสีย ข้อดีของการขนส่งทางรถไฟ มีดังนี้ 1. รวดเร็ว สามารถขนส่งสินค้าได้ตามเวลาที่กำหนด 2. มีความปลอดภัยสูงเมื่อเทียบกับเส้นทางอื่น ๆ 3. สามารถขนส่งสินค้าได้ปริมาณที่เยอะได้ 4. สะดวกเพราะมีตู้หลายชนิดให้เลือกเพื่อความเหมาะสมกับสินค้า และ 5. ขนส่งได้ทุกสภาพอากาศ ในส่วนของข้อเสีย 1. มีความคล่องตัวน้อยมากกว่าการขนส่งแบบอื่น เพราะมีกฎที่มาก 2. ไม่เหมาะสมกับผู้ส่งสินค้ารายย่อยปริมาณน้อย 3. ไม่สามารถขนส่งสินค้าให้ถึงที่ที่ต้องการขนถ่ายได้ 4. ความยืดหยุ่นมีน้อย เพราะมีเส้นทางที่ตายตัวในการขนส่ง การคมนาคมขนส่งทางบก การคมนาคมขนส่งทางบกของไทย แบ่งออกเป็น2ชนิดย่อย คือการคมนาคมขนส่งทางถนน และการคมนาคมขนส่งระบบราง โดยที่ประเทศไทยมีถนนที่มีความยาวรวมกันทั้งสิ้น 64,000 กิโลเมตร และระบบรางมีความยาวทั้งสิ้น 4,346 กิโลเมตร โดยที่การขนส่งระบบรางในประเทศไทย เป็นระบบรางเดี่ยวสลับกันวิ่ง และอยู่ในระหว่างการศึกษาที่จะเปลี่ยนไปเป็นระบบรางคู่ เพื่อเพิ่มความรวดเร็วในการให้บริการ เส้นทางการเดินรถ ทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือ ถึงสถานีรถไฟอุบลราชธานี อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นระยะทาง 575 กิโลเมตร และจังหวัดหนองคาย และต่อจากหนองคายไปยังสถานีรถไฟท่านาแล้ง สปป.ลาว เป็นระยะทาง 627.5 กิโลเมตร ทางรถไฟสายเหนือ ถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ และสถานีรถไฟสวรรค์โลก จังหวัดสุโขทัย เป็นระยะทาง 751 กิโลเมตร ทางรถไฟสายใต้ เริ่มต้นจากสถานีกรุงเทพ ถึงสถานีรถไฟสุไหงโกลก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เป็นระยะทาง 1,159 กิโลเมตร และสถานีรถไฟบาดังเบซา จังหวัดสงขลา เป็นระยะทาง 974 กิโลเมตร ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับทางรถไฟของประเทศมาเลเซีย ไปถึงยังประเทศสิงคโปร์ และสถานีรถไฟกันตัง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง เป็นระยะทาง 850 กิโลเมตร และสถานีรถไฟนครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นระยะทาง 816 กิโลเมตร ทางรถไฟสายตะวันออก ถึงจังหวัดสระแก้ว สถานีรถไฟอรัญประเทศ อำเภออรัญประเทศ เป็นระยะทาง 255 กิโลเมตร และจังหวัดระยอง ที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด สถานีรถไฟมาบตาพุด ระยะทาง 200 กิโลเมตร ทางรถไฟสายตะวันตก จากสถานีธนบุรี ถึงอำเภอไทรโยค สถานีรถไฟน้ำตก จังหวัดกาญจนบุรี เป็นระยะทาง 194 กิโลเมตร และถึงสถานีรถไฟสุพรรณบุรี จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นระยะทาง 157 กิโลเมตร ทางรถไฟสายแม่กลอง ช่วงสถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ ถึงสถานีรถไฟมหาชัย เป็นระยะทาง 31 กิโลเมตร และช่วงสถานีรถไฟบ้านแหลม ถึงสถานีรถไฟแม่กลอง เป็นระยะทาง 34 กิโลเมตร
การขนส่งสินค้าทางรถไฟในปัจจุบันยังมีปริมาณน้อยมาก เมื่อเทียบกับการขนส่งโดยรถยนต์ ซึ่งเป็นการขนส่งที่มีต้นทุนสูง และก่อให้เกิดภาระทางสังคมเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ไทยมีต้นทุนด้านโลจิสติกส์สูง เมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน หรือประเทศคู่แข่งทางการค้าที่สำคัญ รัฐบาลจึงมีนโยบายที่จะผลักดันให้ผู้ประกอบการหันมาใช้การขนส่งทางรถไฟให้มากขึ้น แต่ยังคงไม่สามารถทำได้ในปัจจุบัน เนื่องจากการท่าเรือในปัจจุบันยังไม่มีความพร้อมที่จะให้บริการยกขนตู้สินค้าขึ้นลงรถไฟในลักษณะผู้ประกอบการหนึ่งเดียวได้ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้เอง การท่าเรือจึงได้กำหนดโครงการใช้ประโยชน์พื้นที่หลังท่า หรือโครงการพัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟ Seamless Rail Transfer Operator SRTO Project